สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้าน AutoBuy นะคะ เป็นชุดแต่งสำหรับ MG Extender นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นโลบาร์ทรง MG Extender ค่ะ สีดำด้านนะคะ งานเข้ารูปตรงรุ่นค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็แต่งไปหลายอย่างค่ะ ตั้งแต่คิ้วโป่งล้อนะคะ กันสาดขอบประตูค่ะ ครอบฝาถังน้ำมัน ครอบมือเปิดและเบ้ารองมือเปิดสีดำด้านนะคะ สำหรับตัวโลบาร์เป็นแบบมีไฟเบรกท้าย แอล อี ดี นะคะ สีแดงค่ะ สำหรับงานคิ้วล้อของที่ร้านนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะว่าจะรับเป็นดำด้านหรือว่า ดำเงา หรือจะรับเป็น สีตามตัวรถนะคะ ชุดคิ้วล้อไม่ต้องเจาะตัวถังนะคะ ยึดโดยใช้รูน็อตเดิมของตัวรถค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะที่มาอุดหนุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของที่ร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ